สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับช่องตี๋ลำโพงซิ่งแล้วนะครับ ใครอยากลั่นทักได้เลยครับผม หน้าผมตอนนี้นะครับพี่ดอก สิบห้า นิ้วนะครับ หลายคนถามกันเข้ามาจัดๆเลยนะ ดอก สิบห้า นิ้วตอนนี้มีสเปคไหนบ้างนะครับ ผมมีสเปคตัวแรงครับตอนนี้ราคาย่อมเยาครับกับ สิบห้า นิ้วนะครับ แม่เหล็กนะครับ สองร้อยยี่สิบ มิลนะครับ แม่เหล็ก สองร้อยยี่สิบ มิลนะครับ ตัวนี้หนา ยี่สิบสอง ก้อนนะครับ วอยเจ็ดสิบห้า ดำนะครับ วอยเจ็ดสิบห้า ดำนะ ทวนสเปคอีกรอบนะครับ กับดอก สิบห้า นิ้ว แม่เหล็ก สองร้อยยี่สิบ มิลนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง สองร้อยยี่สิบ มิล หนาชั้นละ ยี่สิบ มิล แม่เหล็ก เอ้ย วอยเจ็ดสิบห้า ดำนะครับ วอยเจ็ดสิบห้า ดำ อยากให้กล้องเข้ามาดูงานครับตัวนี้ เป็นงานโครงหล่อวอยคู่นะครับ โครงหล่อวอยคู่ แหวนรองปัดเงานะครับ ปัดเงาทั้งตัวนะครับ โครงหล่องานสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ ใครที่หาอยู่ สิบห้า อยู่ราคาย่อมๆ แนะนำตัวนี้ครับ ไม่มีผิดหวังนะครับ แล้วก็งานหน้าดอกนะครับ เป็นขอบยางนะครับ แล้วก็หน้าดอกเย็บนะครับ กดให้ดูนะครับ วอยไม่มีติดไม่มีเบียดนะครับ นี่นะครับ หน้าดอกแข็งๆนะครับ ตัวนี้ สิบห้า นิ้ว งานอย่างนี้นะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ ราคาตัวนี้นะครับ เพียงคู่ละ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ คู่ละ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท งานอย่างนี้ตี๋ลำโพงซิ่งจัดให้ครับ หนึ่งคู่ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ ใครสั่งตอนนี้นะครับ แจกฟรีสติกเกอร์ไปเลยนะครับ หนึ่งแผ่นนะจ๊ะ ไปแล้วครับ